ทักทายนะครับ FC ซินแสหมิงที่น่ารักทุกท่าน นะครับเดี๋ยวช่วงกลางเดือนมิถุนายน ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าตำแหน่งราชาโชคนะน่าจะประมาณวันที่ 15 16 อะไรนี่แหละ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นดาวราชาโชคทั้งหมด3ดวง นั่นก็คือดาวพฤหัสซึ่งย้ายเข้าราชาโชคตั้งแต่ 19 เมษายนแล้ว แล้วก็ดาวศุกร์นะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่เมื่อกี้ผมเกริ่นให้ฟัง และดาวราชาโชคทั้ง3ดวงนี้ส่งผลดีอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎเอ้ากรกฎตั้งใจฟังให้ดี นะ ดาวที่เป็นราชาโชคทั้ง3ดวงนั้นดาวศุกร์เนี่ยมันทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ แล้วก็เป็นดาวศุกร์นั่นแหละครับที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับแล้วก็ส่งผลดี ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎไม่น้อย นะดีประการที่หนึ่งแบบเห็นเห็นเลยนะครับไอ้ศุกร์ไอ้พฤหัสไอ้อาทิตย์ที่ราชาโชคเนี่ย การงานที่มีการติดต่อไว้ก่อนหน้านี้ คุณไปขอการอนุมัติอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณไปติดต่ออะไรในเรื่องงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ทั้งในทางตรงหรือทางลับ โดยเฉพาะทางลับนะ จะได้รับความสำเร็จดี หรือไปติดต่อกับระบบราชการ นักการเมือง หรืออะไรที่ต้องไปเอื้อกับบุคคลเหล่านี้จะได้รับความสำเร็จจะได้รับการสนับสนุนอย่างดี เนี่ยประการที่หนึ่งเนี่ยมองเห็นชัดๆเลยนั่นแหละคือชาวลัคนาราศีกรกฎที่บอกอะ แล้วก็ดาวศุกร์เองก็ทับลัคนาของคุณได้ราชาโชคด้วยดาวศุกร์แม่มก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความรักแล้วก็โภคทรัพย์กิเลสกำดัดอยู่แล้วในตัวของมันเอง ก็หมายความว่าดาวโภคทรัพย์มันทับตัวคุณน่ะก็หาเงินหาทองได้ง่ายแหละ นะดาวศุกร์ยังมาจากเรือนลาภหรือที่เขาเรียกว่าเรือนลาภะด้วย โอ้โหการเงินจะดีชาวลัคนากรกฎนะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง แล้วสิ่งเหล่านี้จะโดดเด่นไปจนถึงประมาณกลางๆเดือน กรกฎาคมคือดาวเดี๋ยวดาวศุกร์มันย้ายออกก่อนแล้วก็ช่างแม่งเหอะแต่ว่าเดี๋ยวดาวอย่างอื่นยังอยู่ตรงนี้อยู่อะนะ ประการที่สองคือมีโอกาสได้เงินคืน จากการทวงถามการทวงหนี้ ใครที่ติดหนี้ติดสินเราอยู่และก็ทวงจนปากเมือกปากแฉะไอ้ห่าทวงจนกูเขินเองเลยเนี่ย แทนที่มันจะอายเราแต่เราเขินเองไอ้ห่าทวงบ่อยไม่ได้เที่ยวนี้คงจะได้แล้ว นะคงจะได้แล้วน่าจะมีเงินมีทองมีโชคดีอะไรเข้ามาจากการทวงถามเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน หรือในทางกลับกันใครจะไปขอเครดิตจากแบงก์จากธนาคารจากอะไรก็แล้วแต่ หรือใครมีปัญหาเรื่องเงินก่อนหน้านี้แล้วจะต้องเจรจาอะไรกับแบงก์กับธนาคารก็จะสำเร็จได้โดยง่าย นะฮะนี่ประการสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎเอาไว้นั่นก็คือ ศัตรูใครที่เคยเป็นศัตรูกับเรามาก่อนหน้านี้เกลียดขี้หน้ากันแข่งกันไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมสุดท้ายแล้ว ศัตรูแม่งจะแพ้ภัยไปเอง หรือสุดท้ายแล้วมันกลับที่จะเอ้ยทะเลาะกับเราแม่งเหนื่อยแล้วกลับที่จะมาคุยกับเราดีขึ้น นี่แหละครับคือทั้งหมดทั้งมวลกับดาวราชาโชคพฤหัสศุกร์แล้วก็อาทิตย์ ที่จะส่งเรื่องดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎและถามว่าต้องระวังอะไรไหมล่ะ ระวังหน่อยเกี่ยวกับสุขภาพ หัวเข่ากระดูกหลัง นะขับรถขับราอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็อย่าไปเล่นกีฬาอะไรที่มันโลดโผนนะดูสังขารตัวเองด้วยนะว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎนะ นอกนั้นก็รับผลดีตามที่บอกไปเลยขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทำไมโชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ